เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งขึ้นสนามบินนะครับ เพราะว่าความจริงถ้าผมจะขึ้นไปสนามบินเนี่ยผมก็ต้องไปอีกอีกอีกแป๊บหนึ่งผมว่าไปถูกที่หรือเปล่า ผมผมอยากให้นายลองลองมาดูธุรกิจของเราดูอีกทีหนึ่งครับดีครับดูโล่งมาก ดูโล่งไปทุกอย่างแล้วจริงฮะสบายดีจังเลยครับผมอายครับใช่ครับนายตรงตรงธุรกิจที่ดีเนี่ยคือต้องไปขึ้นสนามบินดอนเมือง สวัสดีครับ ผมก้องละเมอครับแล้ววันนี้ผมเนี่ยจะบอกทุกคนว่าผมมีธุรกิจส่วนตัวธุรกิจของผมเนี่ยก็จะไปแจกความรู้ให้กับคนทั่วไปบนแถวเนี้ยแม่ค้าพ่อค้าแถวเนี้ยเขาจะไปถามว่าการเป็นอยู่การค้าขายขายยังไงให้มันขายออกขายดีนะ กูพูดอะไรกูเนี่ย <laughs> เอาใหม่ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมก้องละเมอนะครับผม คุณผู้ชมหนุ่มเฮียอะไรวะ จะบอกว่าผมเนี่ยชอบทำธุรกิจอยู่แล้วด้วยแล้วก็มีความรู้ในเรื่องการค้าขายค่อนข้างที่จะเยอะมากเดี๋ยววันนี้ครับผมจะไปให้ความรู้คนแบบเป็นพ่อค้าแม่ค้าแถวๆนี้ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนี่ยทุกคนเราจะต้องบอกเทคนิคในการค้าขายยังไงให้มันเกิด จี ดี พี อี ดี เอส หรือว่าการค้าขายอะไรให้มันดูดูมากขึ้นขายดีขึ้นนะก็แป๊บนึงนะ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้เหี้ยใครโทรมาวะ ฮัลโหล ไอ้ ของของส่งส่งแล้วนั่นเรียบร้อยนะแล้วก็ดูเรื่องอสังหาริมทรัพย์ของพี่ด้วยเออเดี๋ยวถ้าถ้ายังไงก็บอกแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวขอถ่ายรายการก่อนใช่ใช่เดี๋ยวต้องบอกเขาการแต่งตัวเนี่ยนะมันมีผลในเรื่องการขายของเดี๋ยวดูเรื่อง จี พี เอส ให้พี่ด้วยนะน้องน้องโทรมาไงมาเช็คงานเดี๋ยวว่าเราไปช่วยเหลือสังคมกันดีกว่านะคลิปนี้เราช่วยเหลือสังคมเราไม่ได้มาแกล้งนะมาช่วยเหลือสังคม พอดีว่าผมมาทำสำรวจในเรื่องเศรษฐกิจของไทยเป็นไงบ้างช่วงนี้ค้าขายดีไหมเงียบไหมช่วงนี้
ก็เงียบอยู่ลูก
เงียบอยู่เนาะพวก จี ดี อี ของ อี ดี เอส นี่คือลงไหมช่วงนี้ลงไหมป้า
อีกอะไรลงลูก
ไอของยอดยอดการขายเนี่ยมันมีผลกระทบเลยไหมช่วงนี้โควิดแล้ว
ไม่มีผลกระทบเลยลูกอะไรนะอะไร
หรอก็ก็พอก็พอได้อยู่นะกำไรได้เนาะอ๋อดีครับดีดีช่วงนี้เป็นไงวันพระนี่ก็คือจะขายดีอยู่แล้วปกติ
ขายดีลูกขายดี
พวงมาลัยนี่หมดทุกวันไหมฮะต้องดูในเรื่องย่อง จี พี เอส วันหนึ่งขายได้ประมาณกี่พวงป่ะ
วันหนึ่งล่ะ
อ่า
เช้าขายได้อยู่แต่เมื่อวานขายไม่ได้
วันก็ขายไม่ได้เลย
เนี่ยเมื่อวานขายไม่ได้แต่วันพระเมื่อเช้าเนี่ยขายได้
แต่แต่ขายก็ขายออกอยู่ขายพวงละห้าบาทนี่คือลดราคาแล้ว
ลดราคาแล้วลูก
ปกติมันพวงเท่าไหร่นะขาย
บาท
สิบบาท
ป้าจะขายนะลูก
ป้าสิบบาทสิบบาทถ้าเป็นวันพระวันพระเนี่ยคือจะขายดีอยู่แล้วค่าค่า จี พี เอส ของ อี เอส ของป้าน่าจะพุ่งพุ่งได้อยู่นะผมว่าระดับกลางๆโอเคครับสู้ๆนะป้านะเดี๋ยวผมถ้าผมมีอะไรผมก็จะบอกป้าตลอดแหละเดี๋ยวผมไปบอกคนอื่นต่อเพราะว่าต้องช่วยช่วยช่วยกัน ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวป้าไปเลยนะครับครับ เออ ป้าขายดีไหม
ก็เงียบค่ะ
เงียบเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้ขายผักอะไรบ้างอะช่วงเนี้ยขายแบบราคาถูกๆเนาะวันหนึ่งนี่ขายได้ประมาณเท่าไหร่อะป้าสองร้อยกว่าบาทเนาะ ป้าออนขายผักอยู่หน้าตลาด วันละสองร้อยเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย อ่ะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยส่งข้อมูลของป้าเลยนะ ป้าออนใช่ครับป้าออนนะครับเพราะว่าเพราะว่าป้าออนขายผักอยู่แถวนี้ใช่ครับ ธุรกิจของเราก็น่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าเราต้องช่วยของป้าก่อนครับสู้ๆนะป้านะครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมต้องไปช่วยเหลือคนอื่นต่อ ครับป้าสวัสดีครับ อี ดี อาร์ ของเรา พอดีว่าผมเป็นทีมสำรวจไงสำรวจเศรษฐกิจไทยมาสำรวจเนี่ยว่าเขาเนี่ยเป็นไงบ้างแบบเป็นอยู่อะไรเงี้ยลูกค้าดีหรือเปล่าเนี่ยพี่นะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมมาช่วยนะเดี๋ยวผมมาสำรวจแถวๆนี้ดีกว่านะพี่ผมต้องไปดูแลข้างหน้าเยอะมากเลย อายจริงๆเลย อายมากเลยนะผม ลุงสวัสดีครับ แถวนี้เขาเรียกว่าแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรอะฮะอเวนิวใช่ไหมพอดีว่าผมมามาจากทีมสำรวจมาสำรวจว่าเนี่ยประชาชนเป็นยังไงบ้างช่วงนี้พี่เป็นไงบ้างแบบว่าลูกค้าลดลงไหมหรือว่าเพิ่ม
แย่แย่กว่าปกติ
แย่กว่าปกติเหรอ
วันนี้ได้สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยเหรอ สองร้อยบาทนี่ก็ถือว่ายังยังยากอยู่นะพี่เนาะลูกค้าที่เข้ามาเยอะเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับเจ็ดแปดร้อยก็ลงเยอะอยู่นะพี่เนาะห่วงพวกพี่มากเลยทุกทุกสายอาชีพเขาทำงานเขาก็น่าจะมีผลกระทบกันทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวผมไปสำรวจข้างหน้าต่อเพราะไม่รู้ว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ย ตรงนั้นก็เป็นตลาดใช่ไหมพี่ แถวนั้นก็คือตลาดใช่ไหมผมยังไม่ได้ไปตลาดเลยนะน่ะผมน่าจะไปแถวแถวนี้ก่อนเดิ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 นเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมต้องไปสำรวจเยอะ คุณพี่คุณพี่ชื่ออะไร ช่วยกันนะพี่นะโอเคนะพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปสำรวจต่อนะสู้ๆนะพี่นะ ฮัลโหลครับ อ่า ครับผมเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งขึ้นสนามบินนะครับเพราะว่าความจริงถ้าผมจะขึ้นไปสนามบินเนี่ยผมก็ต้องไปอีกอีกอีกแป๊บหนึ่งเพราะว่าสนามบินเนี่ยต้องโผล่ไปด้านหน้าหรือว่าผมต้องเดินกลับล่ะไปถูกที่หรือเปล่าผมว่าไปถูกที่หรือเปล่า ผมผมอยากให้นายลองลองมาดูธุรกิจของเราดูอีกทีนึงครับดีครับดูโล่งมากดูโล่งไปทุกอย่างแล้วจริงฮะสบายดีจังเลยครับผมอายครับใช่ครับนายตรงตรงธุรกิจที่ดีเนี่ยคือต้องไปขึ้นสนามบินดอนเมืองขึ้นเครื่องครับนายใช่ใช่ประมาณเท่าไหร่ครับผมได้จดเอาไว้ครับร้อยยี่สิบห้าเดี๋ยวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณคูณห้าเหรอถนนก็โล่งนะฮะคนคนเดินก็โล่งอ่ะอีกนิดนึงถ้าถนนโล่งนี่คือคือผมก็โล่งแล้วอ่ะผมก็สบายสบายเดียวฮะใช่ผมสบายเลยโล่งตูดเลยนะ ครับผมครับสวัสดีครับอายมากเลยครับเนี่ยไก่ย่างส้มตำเหรอครับผมว่าน่าจะซื้อส้มตำแยกอีกทีนึงเพราะว่าที่นี่มีแค่ไก่ย่างครับ ครับผมอ่ะฮะอสังหาเลยนะ <laughs> พี่มันมีไก่รสชาติอะไรบ้างครับพี่มีพริกพริกไทยดำเอาเอาแบบรสไหนดีครับเอาแบบ original เลยหรือว่ายังเอาไว้ก่อนแม่ส้มตำมารอทีเดียวเลยครับ วีอะไรนะฮะวีวีระเชษฐ์นะครับวีระวีระเชษฐ์จำนวนเงินเท่าไหร่ครับจำนวนเงินนะที่คุยเอาไว้จำนวนเงินเกินไหมครับเกินเกินสองร้อยกว่าล้านไหมฮะ สอง สองร้อยห้าสิบล้านคูณยี่สิบแปดอ่ะฮะครับคุณคุณคุณวิเชียรนะครับผมวีระเชษฐ์นะครับอันนี้คุณวิเชียรหรือคุณวิเชษฐ์นะครับผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้คุยอยู่หรือว่าว่าว่าผมเป็นคุยคุยอยู่อะอสังหาสองร้อยห้าสิบล้านนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวผมจดบันทึกไว้ให้ครับไม่น่าจะนานนะครับผมไม่น่าจะโทษครับที่นี่เขาเรียกว่าห้างอะไรเหรอครับ
อเวนิวค่ะอเวนิวดอนเมือง
ครับ ที่นี่เขาเรียกว่าอเวนิวดอนเมืองครับไม่ไกลเนาะอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยไกลนะอ่ะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับเครียดอะไรเงี้ยน้องเครียดเลยสัตว์ <laughs> ก็ ก็ความจริงก็อยากให้ ครับอยากให้เจอดีกว่าเพราะว่ามันต้องใช้ตัวเลขในการเดินเรื่องนะครับตัวเลขอะไรเงี้ยอาจจะแบบซับซ้อนนิดนึงผมว่าต้องมาเจอกันดีกว่านิดนึงอะไรฮะใช่ใช่อยู่ที่สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นแปดอะไรครับ ครับ ครับสมโยชน์นะครับ คนสมโยชน์นี่ น่าจะโยกเยกนะครับ ก็ ไม่มันไม่น่าเยอะนะแต่ว่ามันควรที่จะออกไปด้านขวามากกว่ามันจะโล่งๆนิดนึงใช่เสื้อสบายสบายเนี่ยมันต้องตัดให้กระชับนะครับผมว่าในเรื่องของมองธุรกิจแล้วเนี่ยสมบัติที่ดีต้องแต่งชุดที่ดีใส่สูทเนี่ยจะดีกว่าใส่สูทให้มันมีระเบียบนิดนึงอะครับใช่ ตอนประชุมใช่ไหมฮะตอนประชุมงาน น้ำส้มขวดเล็กขวดเท่าไหร่นะฮะ ขวดละยี่สิบนะฮะ <laughs> เอาสั่งน้ำส้มหน่อยครับพี่คือปกติผมว่าชอบเป็นคนกินน้ำส้มแล้วก็ชอบดูแลสุขภาพผมพยายามจะไม่เขิน <laughs> ผมอาจจะใส่ชุดสูทมันอาจจะแปลกไปนะจริงๆแล้วผม <laughs> ก็แต่งตัวอย่างเงี้ยแต่งตัวเป็นปกติอยู่บ้านเอ๊ะมันก็ไม่ดูมันก็ดูดี <laughs> ซิปแตกอะ <laughs> ที่นี่เขามีเย็บซิปไหม <laughs> ผมผมเครียดมากเลยพี่มีคนละครึ่ง <laughs> อ่ะอ่ะพี่อ่ะอันนี้ดีกว่าผมว่าผมจะทำเล็บซะหน่อยแต่ว่าการที่ผมจะทำเล็บเนี่ยเดี๋ยวผม คันตีน ผมคัน
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
มีแบบทำเล็บผู้ชายไหม ผม ผมเขินมากเลยเป็นไงบ้างธุรกิจดีไหมพี่ช่วงนี้ เรื่อยๆนะรายได้พี่ต่อเดือนนี่ถึงล้านนึงไหมฮะต่อเดือน อยู่พอไหมครับรายได้ต่อเดือนล้านนึงเนี่ยช่วงนี้
ล้านอยู่บนหัวนี่
แล้วพี่สู้ๆแล้วกันนะผมไปศึกษาดูธุรกิจตรงนั้นต่อพี่ เขิน เอ้ยคันมากเลยช่วงนี้ไม่คันอะไร เป็นไงพี่เศรษฐกิจช่วงนี้เป็นไงบ้างขายดีไหม
จะว่าดีมันไม่ดีอยู่แล้ว
ก็ยังก็ยังเงียบๆอยู่นะถึงแม้ว่า อ้าว การใช้จับจ่ายคนละครึ่งของประชาชนเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งวันนี้นะครับทุกคนออกมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งค่อนข้างที่จะเยอะมากตอนนี้ก็จะเป็นร้านโซนอาหารของร้านตลาดบุญอนันต์นะครับอันนี้อันนี้ขายอะไรพี่ ปลาส้มครับผม ปลาส้ม เดี๋ยว อันนี้คุณพี่เขาก็ขายปลาส้มอยู่ที่ตลาดนัดนี่พี่เป็นไงบ้างครับขายดีไหมฮะช่วงนี้เงียบครับวันนี้เงียบอยู่เลยนะเดี๋ยวไปดูข้างในครับเพราะว่าข้างในเนี่ยค่อนข้างจะของเยอะนิดนึงนะครับของเยอะไม่พอนะครับพยายามให้มันดูใหญ่โอ๊ยโอ๊ยโทรศัพท์ร่วงนะก็ดีผมอยากเห็นภาพแบบนี้มันค่อนข้างที่จะนานแล้วก็อยากให้ทุกคนครับมาจับจ่ายใช้สินค้าใช้แอปคนละครึ่งนะฮะพยายามนะครับการเรื่องโควิดเอาไว้นะครับทาเจลนะครับผมใส่แมสเอาไว้ครับแล้วก็เดินตลาดด้วยกันนะครับคนไทยต้องชนะแน่นอนครับผมเราจะต้องสู้ผ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน <laughs> โอเคแล้วเราไปดูตลาดด้านในกันดีกว่าว่าด้านในเนี้ยมีของกินอะไรเยอะแยะบ้างอาจจะเรื่อง จี พี อี อี ดี เอส และ อี ดี อาร์ นะครับสองแปดห้าห้า เดี๋ยวผมต้องไปเดินดูความสำรวจของข้างในนี้ว่าการจริงที่ความจริงแล้วคนไทยออกมาจับจ่ายสินค้าได้อย่างไงนั้นมีความประสงค์หรือเปล่ามาทานประจำไหมครับ ไม่ไม่ประจำ <laughs> กลับแล้วครับ <laughs> ครับดูเรื่องของสูตรดีกว่าสูตรคูณแม่สองหรือแม่ห้าอะไรเงี้ยมันช่วยในเรื่องการคำนวณของยอดค้าขายของคนไทยได้เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้การ การที่แบบว่าจะทำให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปนั้นก็ต้องคนที่จะต้องใช้เวลาต่อไปในการที่เดินสังคมนะครับคนละครึ่งนั้นต้องคนที่จะใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าคุณรู้จะยังไงก็ต้องเหนือไปแล้วแบบอันไหนอันไหนไปเขาว่าเอออาบเนี่ยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องละเมอเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ <laughs> เอ้ยถ้าเศรษฐกิจของไทยนั้นอาจจะดีขึ้น <laughs> ว่าคงเครียดเลย